สวัสดีครับทุกคนสำหรับช่อง YouTube ภาพยิมเขียนนะครับ ผมจะมาชี้แจงเรื่องการลงคลิปนะครับ ซึ่งในวันพฤหัสบดีที่ห้าเนี่ยโรงเรียนผมเปิดนะครับ ผมอยู่ชุมแสงเนาะผมเป็นคนต่างจังหวัด และบ้านผมติดกับรถไฟนะครับ คือเอาง่ายๆติดกับสถานีรถไฟนั่นเอง ผมอาจจะลงคลิปแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คืออาจจะถ่ายแค่บางขบวนเท่านั้น อย่างเช่น หนึ่ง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 สอง ด่วนพิเศษที่เจ็ด อาจจะถ่ายแค่ สองถึงสาม ขบวนนะครับ พอตกเย็นมาหรือกลางคืนเนี่ย ผมอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปกลางคืนนะครับ ก็คือรถไฟกลางคืนอาจจะเป็นรถด่วนอุตราวิถีขบวนที่เก้า รถเร็ว หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เจ็ด ด่วน ห้าหนึ่ง ด่วนพิเศษที่ หนึ่งสามหนึ่งสี่ ด่วน ห้าสอง ด่วนอุตราวิถีขบวนที่สิบนะครับ ซึ่งผมจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปพวกนี้ซะส่วนใหญ่ ก็คือเอาง่ายบางวันผมจะถ่าย บางวันผมอาจไม่ถ่ายนะครับ ก็คือเสาร์ที่มันเป็นวันหยุดใช่ไหมผมอาจจะลงคลิปแค่ สองสาม คลิปเท่านั้นนะครับ ถ้าใคร เอ้ยไม่ใช่ ถ้าคุณไม่อยากพลาดในการดูคลิปรถไฟนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ช่องฮาร์บีอิมเขียน จะเป็นคลิปเกี่ยวกับรถไฟนะครับ มันจะมีคลิปสั้น คลิปยาวหนึ่งนาทีสองนาทีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งผมสัญญาว่าผมจะทำให้เต็มที่ ผมจะถ่ายให้สุด ผมจะผมจะพัฒนาให้ได้ครับ นะ คนที่ติดตามอยู่ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ผมอาจจะลงคลิปไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่าโรงเรียนใกล้เปิดเทอมแล้วผมอาจจะลงแค่ สองถึงสาม คลิป เสาร์อาทิตย์ผมอาจจะลงคลิปประมาณนี้แหละ หรือไม่ก็ถ้าผมไม่นอนจริงๆ ถ้ามันเป็นวันเสาร์ผมอาจจะถ่ายรถเร็ว หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เจ็ด อะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ขอบคุณฮะ